ทั้งนี้คณะตุลาการรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยกรณีอัยการสูงสุดมีคำร้องให้ยุบพรรคไทยรักไทยพรรคพัฒนาชาติไทยและพรรคแผ่นดินไทย โดยมีคำสั่งให้ยุบพรรคทั้ง3พรรครวมทั้งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งต่อกรรมการบริหารพรรคเป็นจำนวน 111 คน 19 คน และ 3 คนตามลำดับ มีกำหนด 5 ปี ซึ่งสามารถสรุปคำวินิจฉัยได้ว่าพรรคไทยรักไทยว่าจ้างพรรคพัฒนาชาติไทยและพรรคแผ่นดินไทย รับจ้างพรรคไทยรักไทยจัดหาผู้สมัครรับเลือกตั้งเพื่อช่วยเหลือพรรคไทยรักไทยพรรคพัฒนาชาติไทย ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานกกต.แก้ไขข้อมูลสมาชิกพรรคพัฒนาชาติไทยเพื่อให้ครบ 90 วัน โดยมีพรรคไทยรักไทยเป็นผู้สนับสนุน และพรรคพัฒนาชาติไทยกับพรรคแผ่นดินไทยออกหนังสือรับรองสมาชิกพรรคของตนอันเป็นเท็จเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการสมัครรับเลือกตั้ง ด้านพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูล ณ อยุธยาและนายพงศักดิ์รักตพงษ์ไพศาลเป็นกรรมการบริหารพรรคคนสำคัญของพรรคไทยรักไทยและได้รับความไว้วางใจอย่างยิ่งจากคณะกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคให้ดำเนินการเพื่อให้พรรคไทยรักไทยสามารถกลับคืนสู่อำนาจได้โดยเร็วเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพรรคไทยรักไทย พรรคไทยรักไทยไม่เคยมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อให้เกิดความชัดเจนในข้อกล่าวหาทั้งก่อนและหลังวันเลือกตั้ง ทั้งที่ข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นเรื่องสำคัญที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของพรรคไทยรักไทยถือได้ว่าการกระทำของพลเอกธรรมรักษ์และนายพงศักดิ์เป็นการกระทำและมีผลผูกพันกับพรรคไทยรักไทย นายบุญทวีศักดิ์อมรสินหัวหน้าพรรคพัฒนาชาติไทยได้เกี่ยวข้องกับการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลสมาชิก พรรคพัฒนาชาติไทยและการรับเงินจากพลเอกธรรมรักษ์เป็นผู้แทนของพรรคพัฒนาชาติไทย ถือได้ว่าการกระทำของนายบุญทวีศักดิ์เป็นการกระทำและมีผลผูกพันกับพรรคพัฒ